กลับมาสู่ช่วงที่สองนะครับดังที่รับปากเอาไว้แล้วนะครับว่าวันนี้นะครับรายการเพิ่มรสเพิ่มรักของเรานะครับก็มีโปรโมชั่นพิเศษที่จะมาให้คุณผู้ชมโทรกันไปเลยนะครับห้าสิบสายแรกโทรกันไปจุกๆนะครับ โปรแรกเลยคุณผู้ชมนะครับ สองกล่องนะครับแถมฟรีอีกสี่กล่องนะครับแล้วก็แถมแว่นตาให้อีกนะครับแล้วก็แถมให้อีกหนึ่งกล่องโอ้โหรวมทั้งหมดเจ็ดกล่อง พร้อมแว่นตาด้วยคุณผู้ชมราคาปกติ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับวันนี้พิเศษสุดนะครับเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็โปรต่อไปนะครับนี่เลยนะครับหนึ่งกระปุกสามสิบแคปซูลนะครับแถมฟรีสองกล่องโอ้ไม่พอเขาบอกว่าให้อีกหนึ่งกล่องรวมเป็นสามกล่องนะครับในราคาปกติ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทวันนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับและโปรนี้เลยนะครับโปรจัดใหญ่มากๆนะครับหนึ่งกระปุกมีหกสิบแคปซูลนะครับแถมฟรีไปเลยแปดกล่องโอ้โหไม่พอไม่พอแถมแว่นตาให้อีกแล้วก็แถมนาฬิกาให้อีกนะครับปกติราคา หกพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับวันนี้เหลือเพียงแค่ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับทั้งหมดให้เพียงแค่ห้าสิบสายแรกเท่านั้นนะครับโทรไปตอนนี้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก นะครับ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่โชว์อยู่ทางด้านหน้าจออยู่ตอนนี้หรือแอดไปที่แอดมายาไรนะครับนี่เลยนะครับบอกได้เลยว่าบริการเก็บเงินปลายทางทุกสายเลยนะครับอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าคุณผู้ชมนะความรัก ทำยังไงดีอ่ะในวัยทำงานซึ่งเป็นวัยเราเรากันเลยนะครับเชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังชมรายการอยู่ตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวัยทำงานนะครับทีนี้สี่ทางออกความรักในวัยทำงานเนี่ยให้ชีวิตคู่ของเราเนี่ยไปรอดเออบางที การทำงานมากๆเนี่ยมักจะทำให้ชีวิตคู่ไม่รอดก็มีนะบางคู่ก็พังก็เพราะงานก็มีนะเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมเรามีเคล็ดลับวิธีดังต่อไปนี้เลยความเข้าใจและการเอาใจใส่อ่ะยังไงบอกว่าความเข้าใจและการเอาใจใส่ก็ฉันเข้าใจเขานะฉันก็เอาใจใส่เขาอ่ะเราลองมาดูกันนะครับว่า ความต้องการและความรับผิดชอบที่มาพร้อมกับงานของเราและอีกฝ่ายเนี่ยอย่าลืมแสดงความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจรับฟังและสนับสนุนอีกฝ่ายนะครับถ้าเกิดเขาระบายด้านหน้าที่การงานเราก็ไม่ควรจะพูดแทรกในระหว่างนั้นนะและก็ปลอบประโลมอีกฝ่ายอย่างจริงใจอย่างเช่นบางคนพอเป็นแฟนกันเนี่ย โดนดุหรือโดนต่อว่ามาจากที่ทำงานแล้วบางทีเนี่ยคนเป็นแฟนกันเนี่ยเขาก็อยากจะมาระบายมาพูดคุยให้เราได้ฟังกันแต่บางทีบางคนเนี่ยแบบไม่อยากฟังน่าเบื่อคุยอะไรบ่นอยู่ได้ไม่ดีก็ลาออกไปสิจริงๆแล้วแบบนี้ไม่ได้นะเราต้องรับฟังเขาและต้องเข้าใจเขาและบางทีเรานี่แหละจะต้องปลอบเขาด้วยนะครับเพราะจะทำให้คนสองคนเนี่ยเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นเพราะต่างคนก็ต่างทำงานกันอยู่แล้วนะต่อไปก็คือการบริหารเวลา นะครับทำยังไงคือการบริหารเวลาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับคู่รักในวัยทำงานนะครับเมื่อเรามีความรักในวัยทำงานเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการวางแผนและการจัดลำดับความสำคัญเวลาร่วมกันเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากเพราะอย่าลืมว่าอย่างเช่นเวลาวันหยุดอย่างเงี้ยหลายคนบางคนก็ต้องไปทำโอ บางคนก็ถ้าเป็นงานทางด้านบันเทิงก็แทบจะไม่มีวันหยุดพักผ่อนเลยวันหยุดจะไม่ตรงกันอันนี้ก็จะทำให้เกิดปัญหาชีวิตคู่ของคุณได้นะครับดังนั้นเราก็ต้องจัดสรรเวลานะครับที่จะได้เจอหน้าและทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเพื่อให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นอยู่เสมอนะอ่ะต่อไปนะครับทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไว้วางใจในตัวเราอ่านี่นะครับสำคัญมากๆสำคัญยังไงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าการเจอหน้ากันน้อยลงนะครับเพราะต่างฝ่ายต่างทำงานกันเนี่ยก็อาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งคิดมากได้ดังนั้นวิธีไม่ยากเลยนะครับก็แค่โทรหากันหรือวิดีโอคอลพูดคุยกันบ้างนะครับสักห้าถึงสิบนาทีต่อวันนะหรือถ้าคนไหนมีงานยุ่งมากๆก็อาจใช้วิธีพิมพ์ข้อความหรือส่งไลน์ให้แก่กันและกันได้เพราะเรื่องเหล่านี้ถือว่าเป็นละเอียดอ่อนนะครับเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆที่จะต้องให้ความสำคัญแล้วก็ใส่ใจซึ่งกันและกันนะครับอันต่อไปก็คือแบ่งพื้นที่ส่วนตัวให้กันและกันบ้างอ่ะอันนี้สำคัญมากยิ่งอยู่ในวัยทำงานอย่าลืมว่าอีกฝ่ายก็มีสังคมเพื่อนที่ออฟฟิศไม่ว่าจะเป็นฝ่ายชายหรือก็ฝ่ายหญิงบางครั้งหลังจากเลิกงานแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะมีสังสรรค์หรือเลี้ยงส่งน้องคนนั้นหรือพี่คนนี้ลาออกก็จะมีไปปาร์ตี้เลี้ยงกันแต่ถ้าอีกฝ่ายนึงไม่เข้าใจเอ๊ะทำไมวันนี้กลับบ้านดึกเอาช่วงนี้ทำไมดึกบ่อยจังหรือบางทีอย่าลืมว่ามันจะต้องมีการทำ โอ ที หรือ มีการทำงานเพิ่มเติมมากกว่าเดิมอะไรอย่างนี้นะครับดังนั้นนะครับการใช้เวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเราจะต้องเข้าใจในพื้นที่ส่วนตัวของเขาและก็พื้นที่ส่วนตัวของเรานะครับคุณผู้ชมเมื่อได้ฟังแบบนี้แล้วเราลองพิจารณาตัวเองกันดูนะครับว่าชีวิตการทำงานของคุณมีอุปสรรคในความรักหรือเปล่าเพราะอย่าให้เรื่องงานนะครับมาเป็นข้ออ้างในการที่จะเลิกรักใครสักคนหนึ่งหรือการที่จะทำให้ความรักของเรามันพังหรือมันแย่ลงงานในส่วนของงานความรักในส่วนของความรักเราบริหารทั้งความรักก็การงานไปพร้อมกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะครับใครก็ตามที่ติดตามชมรายการแล้วนะครับ Super Max วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษจริงๆนะครับบอกได้เลยว่าทุกโปรเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับรีบโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก หรือสแกน คิว อาร์ Code ทางด้านหน้าจอหรือแอดไปที่แอดมายาไลน์นะครับบริการเก็บเงินปลายทางนะครับวันนี้เพิ่มรสเพิ่มรักกับพี่ชายแฮกก็หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ